นี่มังกรตะลุยดินแดนไดโนเสาร์ ก่อน
ฮะ ฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไดโนเสาร์ไหมลูก
ไปดูแม่นะ ในโทรศัพท์กูเรา
ไดโนเสาร์คอยาว
ดูว่าเธอเลย
ไหน
จะเป็นไปแล้ว ใครจะไปดู
ไปดูไข่ไดโนเสาร์แล้วลูก ไหนไหนไข่ไดโนเสาร์ เออ
เข้าไปได้ครับเข้าไปได้
นี่ไข่ไดโนเสาร์ โอ้ย ไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์ ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ไหมลูก นี่ตัวนี้ถึงใหญ่นี่ก่อน นี่ตัวนี้ใหญ่นี่ มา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 เร็ว มาถือเอาร่ม มา ออกมา
มันมีหา
มันไปดูหางหางมันกระดิกได้เห็นไหมติ๊ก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  มาเร็ว
เร็ว ออกมา
มามาพ่อจะพาไปดูนี่ ดูหางมันนี่ นี่หางมันขยับได้ด้วยก่อนหัวมันขยับได้ด้วยนี่
ว้าว
อ่ะถือเอาร่มถือเอาร่ม
ใส่ไปมันร้อนเนี่ย
ใส่ไม่ใส่ใส่ใส่ทุกคนถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เข้า
ดินแดนไดโนเสาร์ กาฬสินธุ์ครับ นี่ ไดโนเสาร์เพียบเลย
เอามาอีกแล้ว
นี่ ไปเข้าไปข้างในก่อนลูก แม่เอาร่มไปแล้วนะ โอ้ยไม่ได้ร่มเลย
เอา ดูนะ
ไปเข้าไปเข้าไปเร็ว ไปล้างมือก่อนล้างมือก่อน
แม่
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ ตอนนี้มังกรขึ้นมาชั้น2แล้วไป ไปดูไดโนเสาร์ นู่นนู่น ก่อนก่อนก่อน ตรงนี้ก่อนลูกนี่ นี่มาดูตรงนี้ นี่ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ยเสาเยอะเลย เป็นสวนสัตว์เลย
ไปขึ้นทางนี้
ไปขึ้นไปขึ้นไป